สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาทดสอบรถตัว apba นะครับตัว Waterproof ทีนี้มันเป็นรถเดิมนะครับผมตอนนี้ผมมาทดสอบ speed เดิมทุกอย่างเดิมรีโมทเดิมนะครับเพิ่มเติมก็คือแบตเตอรี่ผมไม่ใช่สเปคเดิมผมเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนให้มันมีแอมป์มีแอมป์เยอะขึ้น วิ่งไหมล่ะ อ่ามาดูเรื่องระบบกันน้ำนะครับไม่ต้องตัดต่อลองกันจ่าๆไปเลยนะครับมาอยู่จุ่มไปเลยอุ้ยฟ้าผ่าแว้วน่ากลัว นะฮะเห็นไหม กันน้ำได้จริงนะครับ เนี่ยเล่นได้จริงนะครับ ตรงนั้นมีแอ่งเยอะๆเลยนะครับ อ่าเข้ามาใกล้หน่อย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยปึ๊ด นะ ใช้ได้ถอยหลัง ชอบจังแอ่งมันเนี่ย บอกแล้วเป็นรถหนึ่งสิบราคาประหยัดรุ่นเดียวนะครับที่จำหน่ายแล้ววิ่งได้ขนาดนี้นะครับสเปคจัดเต็มขนาดนี้โอ้โหตกแรงจังเลยฝน โอเคฮะเป็นอันทดสอบเรื่องระบบ waterproof อันนี้ ผ่านนะครับ ครับในส่วนต่อไปของรถรุ่นนี้นะครับที่ ไม่มีใครบอกนะครับคือเรื่องของ Speed Control นะครับ Speed Control ของรุ่นนี้นะครับมันสามารถใส่แบตเตอรี่ได้ สาม เอส นะครับโดยปกติแล้วรถเดิมๆแกะกล่องเนี่ยมันจะให้ เอ็น ไอ เอ็น เอช มานะครับ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมป์แต่ อันนี้ผมไม่ได้แปลงนะดู speed ดู speed speed ชุดเดิมนะครับ speed จะเป็นแบบเดิมอยู่นะครับแบตเตอรี่ผมใช้ สองพันสองร้อย นะครับ สาม เอส สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์นะครับทดสอบแล้วก็เปลี่ยนปลั๊กที่เหลือผมไม่ได้ปรับอะไรเลยเดี๋ยวลองวิ่งกันว่ามันรับได้หรือเปล่านะครับ เลยนะครับว่าผมใส่แบตเตอรี่ สาม เอส นะครับแล้วลองวิ่งทดสอบดูนะครับ อ่าดูกับรถเดิมนะต่างกันแน่นอนแป๊บหนึ่ง รีโมทมา แบต สาม เอส นะครับ ลอยอ่ะโอ้ยดูหินยกขึ้นลอยเลย นี่นะใช้ได้นะผ่านนะ speed ไม่พังนะครับ เบรกนิดนึง อ่าเห็นนะครับ แบบ สาม เอส ผ่านนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับที่เขาไม่บอกกันนะครับ ก็คือเรื่องของมอเตอร์ อันเนี้ยผม เปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมเปลี่ยนนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ มอเตอร์เดิมนะครับ ตัวนี้มอเตอร์เดิมไซส์ของเขาคือห้าสี่ศูนย์นะครับ ผมก็เปลี่ยนเป็นมอเตอร์ ห้าสี่ศูนย์เหมือนกันแต่รอบดีขึ้นนี่นี่นี่ตัวที่ผมใส่เข้าไปคือตัวนี้นะครับด้านหลังนี่นี่ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์รอบนะครับ เพราะฉะนั้น แบตเตอรี่ผมเปลี่ยนมอเตอร์ผมเปลี่ยน ที่มาแน่ๆคือความเร็วมันสูงขึ้น แต่ปัญหาต่อไปคือว่า speed ทนได้ไหมมอเตอร์ทนได้ไหมเดี๋ยวเราไปทดสอบวิ่งกัน ชุดไฟเดิมเดี๋ยวมาดูความเร็วกัน อันนี้ผมใช้ทดสอบจาก จี พี เอส นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความเร็วกันว่าที่เท่าไหร่ อันนี้ผมกดเริ่มไปแล้วนะครับ โอเค นะดูนะครับ เซตตรงนี้อยู่ที่มันสองอ่ะอย่างนี้ง่ายๆเลยนะครับ ผมจับชัวร์ๆเดี๋ยวดูความเร็วกัน นะครับ แปะเข้าไปเลย ผมแปะไปบนนี้เลยนะครับ ดูความเร็วมันทำได้เท่าไหร่ ลูกทุ่งลูกทุ่งเงี้ยแหละ มอเตอร์ตัวนี้นะครับ ผมเปลี่ยนไปแล้ว เดี๋ยวผมจะกำแล้วดูความเร็วไหมทำได้เท่าไหร่ จะหลุดไหมเนี่ย แป๊บหนึ่งเพื่อความชัวร์ ผมหากิฟนิดนึงดีกว่า ปิดไว้ปิดไว้ โอ้ทุ่มทุนสร้างมาก บริษัทเขาจะ support โทรศัพท์เครื่องใหม่ให้ไหมเนี่ย อ่ะโอเค ดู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 ความเร็วอันนี้มันขึ้นเลขสองอยู่นะครับ เดี๋ยวเราดูที่ความเร็วสูงสุดตรงนี้นะครับ ว่าได้เท่าไหร่ ลองเบาๆก่อนลองเบาๆก่อนลองเช็คดู นะครับ อันนี้ลองเบาๆดูก่อนนะครับ อ่า ความเร็วเห็นไหม เห็นไหมยี่สิบเอ็ดความเร็วยี่สิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวผมกำเต็มดูนะฮะว่าชุดที่ผมเปลี่ยนเนี่ยทำความเร็วขนาดไหนนะครับ มาดูกัน ไปแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว อีกรอบหนึ่งนะครับ อีกทีแถม อ่าโอเค มาดูความเร็วกันนะครับว่าแม็กซิมัมของมันอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ สังเกตนะครับ เห็นไหมขึ้นเท่าไหร่ ดูนิดนึง ห้าสิบสามนะครับ ความเร็วสูงสุดของตัวนี้ที่ทำได้คือห้าสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมเปลี่ยน เฉพาะแบตเตอรี่นะครับ กับมอเตอร์นะครับ แต่ข้อเสียระวังนิดนึง อย่าไปลากเพลินนะ มีไหมนะครับ ผมว่ามอเตอร์มีไหมนะครับ อันนี้อันนี้คือทำทดสอบให้ดูว่า speed รุ่นนี้มันรับได้นะครับ โอเค ทีนี้สรุปของรถรุ่นนี้นะครับ สามข้อสงสัยที่คนถามผมเข้ามา หนึ่ง เรื่องของกันน้ำนะผมผมทำให้ดูแล้วว่าทำได้ขนาดไหน สอง เรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ใส่ สาม เอส ได้ไหม ผมทำให้ดูแล้วนะครับ สาม มอเตอร์สามารถ up ได้ไหม ผม up จากมอเตอร์ของ เอส ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ ห้าสี่ศูนย์ up ใส่เข้าไปนะครับ แต่อันนี้คือการทดสอบนะครับ ทดสอบให้ดูว่ามันใช้งานได้นะครับ แต่ไม่ได้แนะนำว่าอย่าไปหาทำตามผมผมแค่ทดสอบให้ดูเฉยๆนะครับเผื่อมีปัญหานะครับ ถ้าเกิดน้องๆเอาไปเล่นเนี่ยเดี๋ยวมีปัญหาอย่ามาโบยว่าผมนะพี่นัททำนะไม่ไม่เกี่ยวนะ อันนี้แค่ทดสอบให้ดูนะครับ โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ